วฉะ นะ ท่านอ้น บอกว่าเอ๊ะท่านมานี่ท่าน มามีเจตนาอะไรเนาะทำไมท่านอยากเป็นท่านชายหรือไงท่านทำไมท่านไม่เคารพ ใน พระราชอำนาจนะท่านมาแล้วให้ประชาชนมาก้มกราบก้มไหว้นี่ไหว้อย่างนั้น มันเหมาะสมไหมเออ ดร.นิวเปิดศึกเลย ปรากฏว่าตอนนี้มากันทั้งสี่ท่านแล้วนะครับสี่ท่าน นะท่านอ้นท่านอ้นท่านอินท่านอ๋อง นะอะไรอีกท่านหนึ่งจำไม่ได้ ท่านอ้วนเออท่านอ้นท่านอินท่านอ๋องท่านอ้วนนะครับสี่ท่าน ก็กลับมาแล้ว มาประเทศไทยท่านท่านอ๋องนี่ก็เห็นว่าได้เป็นอาจารย์ที่ที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลด้วยนี่ใช่ไหมเงินเดือนห้าหมื่น เออก็ดีใจด้วยนี่ที่ท่านได้กลับมาทำงานในประเทศไทย นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นขวัญกำลังใจนะ เอออย่างน้อยๆท่านก็เป็นโอรสของรัชกาลที่สิบนะ ไม่อย่าไปว่าท่านมากเลย นะเออไอเรื่องที่บอกโอ้ประชาชนไปเคารพท่านไปกราบว่าเอาก็ท่านเป็นโอรสในรัชกาลที่สิบ นะประชาชนเขาก็มีความ เกรงใจกันบ้างเนี่ย เออถึงแม้ว่าท่านจะเป็นสามัญชนธรรมดาก็เถอะ นะครับ ใช่ไหม เออแต่ว่าความเป็น เชื้อสายมันก็ยังมีอยู่อ่ะ นึกออกไหม เออ นะครับจะไปให้ โอ้ เสมอท่านเลยนี่ก็แบบแม่ มันก็ตะกิดตะขวงใจนะ เออท่านเป็นโอรสอ่ะนะ โอรสก็คือโอรสอ่ะนึกออกไหมสายเลือดก็คือสายเลือดสายเลือด ในวันใดวันหนึ่งข้างหน้าอะไรก็มันก็เกิดขึ้นได้ท่านผู้ชม นะ วันใดวันหนึ่งข้างหน้าท่านก็อาจจะกลับมาเป็นราชวงศ์อีกก็ได้ ใช่ไหมเพราะยุคสมัยนี้เนี่ยนะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดแหละ เพราะยิ่งตอนนี้เนี่ยนะองค์พาอะไรท่านก็ป่วยใช่ไหมก็ขาดกำลัง นะ ก็ไม่แน่หรอกนะครับไม่แน่หรอกนะว่าวันใดวันหนึ่งท่านอาจจะกลับมาเป็น ราชวงศ์เชื้อไขอีกก็ได้ ฉะนั้นก็อย่าไปว่าท่านมากเลยนะครับ เออบางคนบอกโอ้ยไปพบกับปวิน แอดมินมองว่าเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนศัตรูเป็นมิตรนะเออนั่นแหละว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการปองดองกับทุกฝ่าย นะอย่าไปอย่าไปคิดร้ายมากนะครับ เขาท่านมีเจตนาดีแหละดูทรงแล้วนะ เออ ท่านมีเจตนาดีกับชาติกับบ้านกับเมืองนั่นแหละ นะครับไม่มีใครคิดร้ายกับบ้านกับเมืองหรอก นะ เออ นะคนเรามันต้องดูที่เจตนานะครับเขาท่านกับมาท่านก็ไม่